ตัดยอดหวาย
อ้าวยังไม่บอกอีชีเลย <laughs> วันนี้ยายหนาจะตัดยอดหวายไปแกง
<laughs> เฮ้
เพราะว่าปลูกสามปีได้นี่
สามปีเลยเนี่ย
สามปี สามปีสองปีเราลืมไปแล้วแหละนี่
มีแต่หนามก็อยากปลูกเนาะ
อ้าว มันขายได้ดีละครึ่งโลละร้อยหนึ่งน่ะ
ครึ่งโลมีจักยอด
ครึ่งโลร้อยหนึ่งโอ้ย
โอ้
ตัดยากกินเนาะ
ระวังเด้อหนามน่ะ
เลื่อยก็ไม่คมเว้ย อืม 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 ถูกลูกมันอ่ะ อืม เอาหนามไปทิ้งตรงไหนเยอะอีกคะนี่ หาปวกของหนาม <laughs> อืม อืมถูกลูกไหม
น่าได้ละได้ละระวัง
เฮ้ย
ระวังนะ
กวดจะขาดนี่ เอาหนามไปทิ้งตรงไหนอีกคะนี่ มันต้องร้องตะไคร้
โอ้โหบอกว่าใส่ถุงมือ
ในถุงมือ
นั่นนะเอาถุงมือมาให้นั่นน่ะ
นั่นว่าตะไคร้เยอะกว่าไปหน่อยในเข่งใต้เข่งเข่งสองลูกเทินกัน เอาไปใต้เข่ง
ก็อย่างว่าย้ายให้หนูไปหาน่ะหนูไม่ได้เป็นคนเก็บหนูหาไม่เจอ
เออยกเข่งไปเจอแล้ว
<laughs>
เราหากินของยากเนาะ
โอ้ ฟันมันทิ้งเลย เออ นั่นแหละ
หลานไม่บอกก็ไม่รู้เนาะ เออ
ตัดอีกตัดหัวมัน
อืม
เออนั่นแหละ
อื
นานจบ
ม
ดึงง่ายยัง
จะบอก น่าจะบอกตั้งนาน
โอ้น้ำน้ำน้ำ
ทิ้งเลาะรั่วนี่แหละ
ยายยายมันมีข้างล่างอ่ะฟันอีก
โอ้มันจะออกลูกเลยนี่
นั่นแหละฟัน อีกเซนหนึ่งล่ะ เออนั่นแหละ
มันจะออกลูกเลยอีหน่อยนี่
ยกได้ โอ้หนา หาแต่ของยาก
เอาโป๊ะ เอาโป๊ะไปตรงนี้เลยเว้ย นี่บ่อนกองดูในยูทูบเขากองแล้วเขาก็สุม
ฮ่า
คุณบงเขาก็กองไว้มันสลายเอง
เอาดูเอาให้มันรอดดู ยายก็เอาหนามออกดิ เสียเสียเสียหนามออก
อืม
โดนขายายแล้ว ตัดข้างขาก่อนวะ หมุน
อืม แค่ไหนน่ะ
หมุน เออ เสียเสียน้ำออกมันจะได้ยกง่ายๆ
อืม จะแค่ไหนน่ะ
เออ มันจะแค่นั้นนะ บอกว่าให้ทำน้ำออก
จะเกินคนได้ยังไงน่ะ น้องตะหลังจะเกินคนได้ไงน่ะเนาะ อ่า อืม ถุยหนาได้นี่น่ะสำน้ำนี่ <laughs> เฮ้อไม่ใช่วิ่งไปเก็บขี้เหล็ก กลับไปนี่ก็ไปต้มนี่นี่ นี่ ใครออกยอม <laughs> โอ้ยสูมาแต่น้อยๆมาเบ้ยช่วยพ่อแม่ทำงาน ลำบากมาแต่น้อยๆนู่น
ได้แล้วหนึ่งยอด
สิบชั่วโมงเนี่ย
ห้านาทีหนึ่งยอด
ห้านาที อืม
อืม ตัดเลยเนี่ย ตัดเลยเนี่ย
ตัดดอกแสะเอาน้ำออกก่อน จะได้ยิบง่ายๆ มันยังไม่ออกก็ได้ได้หน่อย
มันก็ดีแล้ว
อ่า
โอ้ ไป ได้หนึ่งยอด
ตัดอีกเหรอตรงนี้เลย ไม่ได้นี่ห้ายอดหมอแกงหนึ่งพอดี
ไม่ยอมเอาเงินไปให้ใครเลยเนาะ ทำเองทุกอย่างเนาะ
เออจ้างเขาก็แพง จ้างเขาสองร้อยจะมาไหมน่ะ ไหนน่ะยอดหนึ่งหน่อย
นี่เหรอเนี่ย ยอดสูงๆเนี่ย นี่ล่ะ
เหยียบน้ำเลยเจ้าของนี่ นี่นี่ นี่นี่
ดูดีๆดิ